สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นำหน่อยด้วยจ้าเด้อ กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามจ้ะขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อสำหรับช่องน้อยๆช่อง ป.รักแมวกดติดตามช่อง ป.รักแมวให้หน่อยด้วยจ้าเด้อขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวเอาอาหารให้เด็กหน่อยกัน อืม มาเลยมาเลย แล้วแม่จะขึ้นบ้านแล้ว พากันมากินเลย อืม ไปเลย อ่ะเป่าพัดลมให้ หนูก็มากินทางนี้เดี๋ยวหันมากินข้างนี้เออข้างนี้ให้เด็กๆเขาอ่ะ กินไป ไม่ออก มาเถอะ เข้าไปกิน โอ้ยกล้องแม่ล้มเลยเห็นไหมช่วย ชอบมาถูมาไถจังเลยนะ นะ กินนะ นี่จ้ะ ทำมาให้อาหารเด็กน้อยได้จ้ะเด้อ นี่ นี่นี่ออกไปเที่ยวแต่เช้าแต่เช้านี่นี่ ไปกินให้เอม ขอบคุณหลายๆนะจ้าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่ส่งอาหารมาให้นะ ดูเด้อแม่กอย่า ขอบพระคุณหลายๆเด้อแม่กอย่าเด้อที่รักและเอ็นดูเด็กๆจ้ะ ดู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  ดูเขากิน ดูหน่อย อืม เห็นเด็กๆกินก็โอ้ยดีใจด้วยนะแม่แม่แม่ พี่แม่ เห็นเด็กน้อยกินก็ ปลื้มใจภูมิใจนะแม่แม่แม่เอ้ยดีใจ ที่เด็กน้อยได้อิ่ม นะแต่ก่อนเนี่ยบ่ได้อิ่มจั่งซี้เด้อจ้ะ เกอ นี่ก็มาเล่นกล้องได้เลยเนี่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 ย เนี่ย มักเล่นกล้องได้เกอ ไม่เอาแม่ถ่ายอยู่โอ้ยเนาะ อืม อืม นะ พี่น้องเอ้ยภูมิใจนำลูกเต้าที่ได้กินอาหารแซ่บๆได้กินอิ่ม นะ แต่ก่อนบ่ได้อิ่มจั่งซี้เด้ขอบพระคุณหลายๆเด้อคุณแม่กอย่าคุณแม่สมใจคุณพ่อวิชิต และคุณแม่จอย ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ แล้วก็ คุณแม่อ้อมค่ะขอบคุณมากๆที่คอย support ที่คอยเป็นกำลังใจให้โทรหา โทรมาให้กำลังใจอยู่เรื่อย คุณแม่สมใจกับคุณแม่อ้อมนะไม่ขาดเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะขอให้ท่านอยู่ดีมีสุข ร่ำรวยเงินทองขอให้รวยขึ้นรวยขึ้นนะแม่นะ อย่าอย่าให้จนนะแม่นะ ขอให้ขอให้สุขภาพแม่แม่แข็งแรง คุณแม่อ้อมท่านใจดีคุณแม่สม สมใจท่านใจดีใจบุญสุด ขอบคุณมากๆเด้อจ้ะที่ คอยเป็นห่วงเป็นใย อ่าคอยเป็นห่วงเด็กน้อยอยู่ตลอดเวลาเลย อ่า เห็นเด็กๆกินอิ่ม ท่านก็มีความสุข พอเด็กๆร้อนท่านก็โทรมาว่าอยู่กินกันยังไง เนี่ย ท่านก็คอยโทรมาถามอยู่เรื่อยว่าเด็กๆร้อนไหมหนังโน่นนี่นั่น ขอบพระคุณหลายๆเด้อแม่อ้อมเด้อที่คอยเป็นห่วงเป็นใยที่โทรมาถามบ่อยๆที่คอย support ทุกเรื่อง ขอให้ท่านจงเจริญรุ่งเรืองนะแม่นะเทวดาเดินดินของเด็กๆอ่าคุณแม่สมใจคุณพ่อวิชิต อ่าครอบครัวของคุณแม่สมใจก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะแม่นะ แม่อ้อมก็ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อแม่เด้อ ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บไปไวเด้อแม่ ดูลูกๆกินก็ก็ปลื้มใจแทน มีอยู่มีกินนะเนี่ย อ่าเบิ่งคน <laughs> นั่น ขุนศึกอะที่ใหญ่ นี่ อ้ายอ่อนนะ กินแล้วก็ไปกินน้ำพี่น้อง เนี่ยเบิ่งเพิ่นฮ้อนนะเพิ่นลุกบ่ลุกได้แหละ ลายแดงเพิ่นก็นอนอยู่นั่นหม้องน้ำนะ นั่นน่ะ อืม เอ้ยดำน้อยเนี่ยเอ้ยท้อง ท้องไข่อ่องหลองนั่นแหละ อืม กิน กินเก่ง อืม เดี๋ยวมื้อแลงสิโทรบอกพ่อเพิ่นให้ซื้ออาหารเปียกมาให้ดำน้อยกินกัน <laughs> อาหารเปียกกับขนม อาหารเปียกจักซองหนึ่ง โอ้ยตาแม่ไหนแม่ดูดิ เอ้ยให้แม่ดูตาก่อน ให้แม่ดูตาหนูก่อน เออหายแล้ว ตาเพิ่นไปเล่นกันนะเถอะตาเจ็บตาบวมแต่แล้วย่านตาย่านตาบอดคือยังไอ คือยังสาวแต้มกับนี่แหละนี่ นั่นน่ะนี่นี่นี่บอดนี่กินเก่งคักนี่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 บอดนี่ เล่นกันอยู่สองตัวนี่ เนี่ยแต่น้อยๆเนี่ยถือเจ้านี่ที่ตีเอานี่ บักตาซองสีนี่ โอ้ยสวยนี่ก็ไปตากไปนี่มาน้ำนี่น่ะไปมุดน้ำมาได้น่ะ เอ้ยเนี่ยเปียกหมอดยอดเลยเนี่ย ดำปี นี่จ้ะ อ่ะ กินให้อิ่มเลย จักหน่อยก็กินเบิดพี่น้องบ่แม่นบ่เบิดดอก เนี่ย กินหมด อัน ขอลงคลิปตัวนี้กันได้จ้ะเด้อพี่น้องเด้อพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แล้วสิขอขึ้นไปข้างบนไปดูดฝุ่น ไปอาบน้ำอาบท่าฮ้อนแห้งแล้วมื้อนี้ เจ็ดแปดรอบแล้วจ้ะพี่น้อง ก็จังใดก็ขอฝากช่องน้อยๆช่อง ป.รักแมวไว้นำอ้อมอกอ้อมใจนะเด้อจ้ะเด้อเข้ามาก็กดติดตามให้นำแน่ กดไลค์ให้นำแน่กดแชร์ให้นำแน่เด้อจ้ะเด้อ กด subscribe กดกระดิ่งจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจ้ะ นี่ก็ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าเด้อเฮงๆปังๆร่ำๆรวยๆเด้อจ้าเด้อ สวัสดีปีใหม่ไทยเด้อจ้าเด้อวันที่สิบสามในสงกรานต์เด้อจ้ะขอให้ชุ่มฉ่ำ ขอให้ชีวิตชุ่มฉ่ำเหมือนน้ำเด้อจ้าเด้อสาธุสวัสดีค่ะ ไปเลยจ้ะพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ